และสิ่งที่จะมาทำวันนี้ก็คือ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คือวันนี้เราจะมาทำซูชิกัน เพราะว่ายังนึกถึงญี่ปุ่นอยู่อะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากที่จะลองทำดูว่าเราจะทำได้เหมือนเชฟไหม ทำตามฉบับเราแล้วกันเนาะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกันเนาะ ทำไงดีอะ หั่นเอาตามที่ตัวเองชอบแล้วกันเนาะ มันเป็นแซลมอนปะ ก็เสร็จสิ้น ภารกิจแซลมอนโรลแล้วก็ ซูชิแซลมอน พูดเลยว่า ไม่กล้ากิน จริงๆที่ทำวันนี้ไม่ได้อยากจะทานเอง แต่ถ้าแฟนคลับคนไหนเนี่ยนะคะ อยากจะลองชิมฝีมือเนี่ย ก็ส่งที่อยู่มาเลย เดี๋ยวจะห่ออันเนี้ยไปให้ จริงๆนะพูดจริง ต้องกินทั้งหมดเลยนะ กินได้รับแล้วถ่ายคลิปส่งมาด้วยว่ากินหมดแล้ว บาย